อ่าพี่น้องผู้ใดมักงัวใหญ่ครับงัวใหญ่งัว แฟนซีครับรุ่นนี้ครับ สูงใหญ่สูงกว่าใดนี่ครับบ่
อันนี้บ่ได้วัด ประมาณร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ดอก ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบโอ้โหสวยๆครับ ครับสูงบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ น้ำขาน้ำแข็งครับพุ่นนม ครบสี่เต้าครับงัวพันธุ์ใหญ่ครับพี่น้อง เบื้องก้นครับเบื้องก้น ก้นก็กว้างครับ มันก็ใหญ่ดีนะครับเม็ดเล่เพิ่นนะครับพุ่นนะขาน้ำแข็งครับ ลูกแม่ครับ
หกหมื่นห้า
ก็ได้ก็ว่า
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า โอ้โหลูกจะเดือนแล้วครับพ่อนี่
เขาโทรมา บ่มีสิเกินสามเดือน
ลูกเด็ดดิ
สามเดือนลูก
หกหมื่นห้าครับลูกซี่ใบบ่พ่อมีใบหลอดอยู่บ่
สี่ไหว โอ้ย
หรือว่าลูกสมโตครับ
ไปเฮียนพอตัวภาษาว่าผู้เฒ่าคือสิรู้เรื่อง
<laughs> ลูกเที่ยวใดเนี่ยครับพ่อ
ลูกแรกละ
ลูกแรกดิ <laughs> คักคักคัก สวยๆครับสวยๆอย่าได้ของไงครับ ว่าว่าไม่ได้ใจนี่พ่อ
มาแต่น้าบัว
ว่ามาแต่น้าบัวครับน้าบัวเอามาเป็นนั่นนี่นะพ่อเอาพ่อฝากเบอร์นะครับถ้าพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงตอน
ห่วยเบอร์นี่จำบ่ได้เด้อ
อ่ะตกมากครับเดี๋ยวผมสิเว้าฟังกันเลย นะครับพี่น้องถ้าเบอร์ผมเป็นหนึ่งจะถ้าพี่น้องอยากได้ ยังไงจริงนะครับโทรมาหาเพิ่นครับ
นี่ครับเบอร์มันแต่ว่าผม
นี่บอกว่า
ครับอยู่นี่
มันบินเลขตัวเนี่ย
บ่มันอยู่ในนี้
โอ้ย เดี๋ยวนะครับเด้อ อืม โอ้นี่บอกว่าอ้าว ศูนย์เก้าแปดครับแปดหนึ่งศูนย์ หกสาม โอ้เอาไม่แล้วครับพี่น้องศูนย์เก้าแปดครับแปดหนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามหนึ่งครับพ่อยังครับเนี่ย พ่อยัง
พ่อบันพ่อบัน
พ่อบันนะครับอยู่น้าบัว
ครับเมืองยังซ่องบันยังซ่อง
น้าบัวมาเป็น ยังซ่องเด้อพี่น้องเด้อมัก
ตำบลนาบัว
เท่าไรก็พ่อราคา
ราคานี่ ห้องเจ็ดสิบครับแต่ขายอยู่ประมาณหกสิบกว่านี่ละ
ห้องห้องเจ็ดสิบนะครับ
กว่านี่ละ แม่ลูก
สูงไงเธอเลยได้นะครับ มันมีตำหนินะพ่อเฮาง้อเนาะ
เออก็เจ้าซ้ำเห็นนี่ละ
สูงสูงไงดีครับนะ อยากได้ก็โทรมาเด้อครับเด้อ งาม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 ครับ ครับบ่ทกบ่ถอนเนาะบ่
บ่ครับรับรองอันอื่น แต่ว่า มีแต่สีนี่ละ
<laughs> สีก็สวยแล้วพ่อหั่นเห็นบ่ ขอบคุณครับมันมานพ่อ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ อันนี้ครับน้องท่านไหนนะครับมักงัวโคมนะครับ โอ้ลูกสวยครับลูกคืออ้วนคืองามดีเลยครับ ลูกผูนะครับพี่น้องลุกลุกลุกกันดูลุกลุกกันดู ลูกจักเดือนแล้วครับเนี่ย
สี่เดือนห้าเดือนนี่เข้ามา
อืม แม่เพิ่นสมแล้วบ่ครับ
บ่
อ๋อ
แม่ยังขึ้นอยู่
แม่ยังท้องว่างนะครับพร้อมสมบ่ครับเนี่ย
พร้อม
นี่ครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับเบิ่งหัวนมครับบ่ นมก็บ่ติ่งนำดอกครับบ่หยังมันวะ รับประกันบ่ครับ รับประกันขาตกขาถอนพร้อมนะครับนี่ จะได้สมนะครับ ว่าเท่าใดครับคม
ห้องไว้ห้าหมื่นจ้ะห้องไว้
หาหมื่นถ้วนๆเล่นบ่ครับ
แม่น ราคาห้อง
อ่ะราคาเพิ่นอยากเด้อพี่น้องเด้อราคาเพิ่นอยากครับ
ลดได้ลดได้
งัวงัวมาแต่ไสครับเนี่ย
มาแต่พี่บุญรัก
งัวแต่อำเภอพิบูลรักษ์นะครับ
แม่น
อืม งามครับลูกที่เท่าใดก่อนของเขาเนี่ยครับ
ลูกสองลูกที่สอง
ลูกสองลูกสองตัวยืนเน้นว่าครับ อันที่สามก็พร้อมผสมครับตัวที่สามไปใส่เอาครับพี่น้องมักแบบใดครับ มักตระกูล เค เอฟ ก็ไปใส่เอาครับพี่น้อง พร้อมผสมนะครับอาฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
สามห้าศูนย์เก้า
สามห้าศูนย์เก้านะครับพ่อยังครับ
พ่อน้อยค่ะ
พ่อน้อยอ่าครับครับขอบคุณครับโอ้งามงามพี่น้องจ้า ได้เด้อพี่น้องเด้อครับนี่พี่น้องเอาไปสนไปผสมเอาครับมักตระกูลได้ใส่ได้เบิดนะครับนี่ เครื่องเพิ่นก็เป็นเครื่อง แดงอมดำนะครับน้ำขาน้ำแข็งกับผสมผถอนรับประกันครับรับประกันตำนี้ครับ งัวทองเป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับแต่ว่าไก่พร้อมผสมมาแล้วครับ อ่า อยากได้ก็เบอร์โทรก็ ยังโทรมาถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ลดได้หลายปานใดครับเนี่ย
ก็ลดได้อยู่
อ่า
ก็คุยกันเอา
ครับ อยากได้ก็โทรมาต่อมาคุยกันเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
งามครับ พี่น้องอยากได้งัวเถิกนะครับเด้อนี่ครับงัวเถิกครับถ้า บ่มีแนวอยู่ในกินช่วงสงกรานต์ครับ <laughs> หรือว่าสิซื้อไปเลี้ยงก็ได้ครับซื้อไปเลี้ยงเป็นพ่อคุ้มฝูงก็ได้ครับงัวผู้ครับ ตัวนี้งัวผู้เด้อพี่น้องเด้อนี่ขาวๆนี่ครับ ครับไข่ ไข่แดงนะครับพี่น้อง อันนี้งัวแม่นี่งัวแม่นี่จักเดือนครับนี่แม่
พ่อแม่นี่ว่ามัน ปีกับโอ้โห พ่อเพิ่นว่าปีนึงนี่ละไป
อ้าว ว่าแม่นี่ปีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับเครื่องดำครับ สูงดีเป็นตาเอาไปไว้คอกครับ หน้าตาก็ดีนะครับ สูงโป้งดีครับเป็นตาเอาไปไว้ เฮ็ดแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อแบบนี้ครับ เมื่อนี้มีสามตัวบ่นี่แม่
บ่ของแม่สองตัวแค่นี้
เอาสองตัวนี่บ่ครับ
เออแม่บ่ได้เอามาหลายมื้อนี้คือว่าคือว่าขายยาก มีงัวงามอยู่บ้านเอามา
อ๋อครับงัวงัวมาจากไสนี่แม่
มาจากอุดร
งัวมาจากอุดรนะครับ
จ้ะ
งัวขาวเท่าใดครับแม่แม่ว่าไง
งัวขาว อยากได้เศร้าหาแต่ต่อได้อยู่ตัวนี้สามหมื่นกับห้าร้อย ตัวนี้ก็ต่อได้
ตัวขาวนี่เท่าใดก็
เศร้าหา
ตัวขาวเส้าหานะครับ ตัวแดงนี่ได้แม่
มองได้สามหมื่น
บางเอานี่สามหมื่นบ่ครับ
จ้ะ
พี่น้องอย่าได้โทรมา ทักมาถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็จังโทรมาคุยราคาเพิ่นครับ นี่ครับ สดยังสวยยังสาวนะครับพี่น้อง ว่ามาจากอุดรครับเชื่องดีนบ่นี่แม่ มันก็อยากตื่นกินเนี่ยครับจักสิมาบ่ายหัวมันก็สิต้องถอยแน่เอาฝากเบอร์ได้แม่อ่ะ
มันบ่เคยเข้าตลาด เบอร์แม่บอกโอ้แม่เอาเปลี่ยน
ครับเบอร์แม่นะครับถ้าพี่น้องทั้งบ้านมันอยากได้ครับอยากได้งัวสาวก็งัว
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดห้าสี่แม่แดง
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้าสี่แม่แดงครับ
จ้าอุดร
แม่แดงมาจากอุดรเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ครับอยากได้งัวผูครับหรือว่างัว
ว่าแม่ลูกอยู่บ้านก็มี
สาวครับ ครับ ในงัวผูหรืองัวสาวเนี่ยก็โทรมาถามเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ก็สิเกินมาคือเก่านี่แหละครับพี่น้อง สวยๆครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ ไปชม คู่ต่อไปครับพี่น้อง ไปเนาะนี่เนาะ งัวผู้น้อยครับงัวผู้น้อย
นี่พี่ใหญ่
เอา เริ่มแล้วครับ
ครับครับเริ่มแล้วนี่แม่นี่ผมอยากได้หกหมื่นนะครับเด้อแม่ลูก
แม่ลูกลูก
ซื้อสองได้สามครับ
ลูกจักเดือนนะครับพ่อ
ลูกมันสิได้เจ็ดเดือนแล้วครับนี่
ลูกเจ็ดเดือนนะครับ
ครับ มันกระทับได้แล้วสามเดือนแล้วดิ
เอาท้องท้องนี่ผสมโตป่ะครับหรือผสมหลอดนะครับ
ครับครับผสมตัว
ท้องผสมโตไว้นะครับ
นี่ยังที่แม่ลูกยังสิกา
เครื่องแดงครับพี่น้องนะ ครับลูกเจ็ดเดือนนะครับพี่น้อง
เด้อ
บ้าวได้กับพ่อคมนี่
ผมนี่ผมอยากได้เงินหกหมื่นครับ
หกหมื่นนะครับ
แม่นครับ ซื้อสองได้สามโอ้ได้เบิดมือ
ต่อรองไหนเนาะพ่อเนาะ เอ่อผมสิพาไปถ่ายหมดตัวตัวนะครับผมก็จะพาพี่พาน้องนะครับขอเบอร์โทรเพิ่นเนาะอันนี้งัวใหญ่ครับ
แม่น อันนี้งวดใหญ่นี่คมนี่ผมอยากได้เจ็ดสิบห้าครับ
โคมนี่เจ็ดสิบห้านะครับ
กินนุ่มกันยิ่ง
ลูกเพิ่นได้เท่าใดนี่พ่อจักเด็กเดือนแล้วครับ
โอ้ย ต้องบ่ต่ำกว่าเจ็ดเดือนครับ
ลูกปูนะครับพี่น้องลูกปูครับ
แม่นครับ แม่ใหญ่ครับโค้งสร้างดีก็สูงร้อยห้าสิบคนละที่ป่านนี้เนาะ
นี่ก็สูงอยู่โค้งเสีย โอ้สูงกว่านี้ร้อยห้าสิบไปแล้วพ่อ
ครับมีแม่นึงคือครับเจ็ดสิบห้าครับ ราคาเดียวกันครับ
ตัวนี้ก็เจ็ดสิบห้ากันบ่ครับ
แม่นครับลูกปูเพื่อนครับ
ลูกปูคือกันครับพี่น้อง สูงครับโอ้ยสูงท่วมหัวเธอเลยได้ครับคุณ
สำหรับราคาแบบประหยัดก็มีครับแม่งสี่ได้เศร้าเจ็ดครับม่านชัดเจนเลยนี่
เด้ครับ เท่าไหร่ก่อนนี่พ่อ
ได้เศร้าเจ็ดครับแม่ม่าน
ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้อง
พี่น้องมาทำบ่ได้อยากได้ครับ
ครับพี่น้องมาเท่า
ลองโทรเข้ามาครับม่านชัดเจนเลยล่ะ
มาชัดเจนครับพี่น้องเครื่องเอิ้นเครื่องแบบนี้นี่พ่อเอิ้นแบบนี้เขาเอิ้นเครื่องยังครับ
ว่าจังซี่มันก็บ่ได้ถามเครื่องดอกเพราะว่ามันเป็นงัวราคาบ่สูงครับ
อ๋อครับครับครับ
เครื่องดำอยู่
มาเพื่อนบ้านเท่านี้นะครับ
มีคน ครับมาเบิ่งงัวหน่อยรอพี่หน้า
เบิ่งว่าลอยกันครับจังขอเผื่อโทษเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับเดี๋ยวผมจะรายงานให้เบิ่งเพราะว่างัวผมมันหลาย
ครับ
แม่นี่อยากได้เศร้าสามห้าร้อยครับ
อืม
อนาคตพอพันธุ์ครับ
แมนแมนครับโอ้ยนดีนะครับ
เนื้อย่นดีครับ อีกสองตัวครับตัวนี้เศร้าเจ็ดครับนี่ นี่ครับ ยางงามเลยยางรอเลย ผมอยากแม่แล้ว
รูปล้อเล่นบ่ครับเนี่ย รอๆนะครับ เท่าได้ก็พ่อตัวนี้
ตัวนี้อยากได้เศร้าเจ็ดครับอยากได้
ตัวนี้ตัวนี้อยากยี่สิบเจ็ดนะครับ
ครับ
แล้วตัวนี้เดี๋ยวพ่อเท่าได้ก็
ตัวนี้อยากได้เศร้าสามครับ
ตัวนี้ยี่สิบสามนะครับ
ครับรวมแล้วก็จะเป็นสี่หมื่นนี่เนาะ
ครับ
คู่นี้แม่นบ่
คู่นี้ก็ที่ สักเจ็ดสักสามหาหมื่นพ่อ
โอ้ห้าหมื่นบ่เออเออเออ
ครับหาหมื่นครับ ง่วง่วมาได้ใจนี่พ่อ
น้องหันครับ
ง่วแต่น้องหานเด้อครับเด้อพี่น้อง เป็นเราพ่อ
อุ้ยมันแม่นเบิดได้งัวพ่อนี่
โอ้โหครับไปไปไป
อันนี้ผมอยากรู้ของหันผมจะขายเศร้าสามห้าร้อย
ตัวนี้เจ้าสามครับเจ้าสามห้าร้อยนะครับพี่น้อง ว่าผู้น้อยครับ
มื้อนี้ก็แม่ลูกหกหมื่นครับ
คู่นี่หกหมื่นบ่พ่อ
แม่นครับ
อ่าคู่นี่หกหมื่นนะครับ
นี่นี่ครับลูกเขา
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ
นี่ครับลูกเขา
ลูกก็สิประมาณจักเดือนดีนะพ่อนี่
ห้าหกเดือนน่ะ
นะครับ
แม่นั่นก็สี่หมื่นหกนะครับนั่นแม่นั่น
ลูกเรือนท้องเป็นไงครับให้ท้อง
ชัดเจนเลยครับงัวนี่เพราะว่ามัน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 บ่ได้เสี่ยงครับเว้ยนี่กลุ่มเสี่ยง
อืม
เพราะว่างัวเขาเห็นลูกเห็นเต้ากันอยู่
ครับครับครับ
เรางัวซุมนี้มันมันบ่เป็นครับ
ครับบ่ท้องผสมไปแล้วพ่อนี่
มันมีพอพันธุ์อยู่ประจำคอกอยู่ครับ
เป็น อ๋อขึ้นก็คือพอพันธุ์นำเลยเนาะพ่อ
เออ แม่นครับ
คู่นี้เด็ดครับคู่นั่นนี่
คู่นอนอยู่นี่อยากได้สี่สิบหกครับ
คู่นี้สี่สิบหกนะครับ
ครับงัวลูกแรกครับนิสัยดี
ลูกแดงนี่ใส่ดีครับเนี่ย
นิสัยดีเลี้ยงง่ายครับแล้วลูกก็ได้สองหมื่นอยู่
มาไทยเอาครับ
แม่เศร้าหกลูกสองหมื่นนะครับ
เนี่ยสักหกลูกสองหมื่นนะครับเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไปกันเร็วๆเลยครับนี่
เอามาพี่บัน
อ่ะอีกคู่หนึ่งครับ
ก็มีไหมหกหาครับ
โคมนี่หกสิบห้าบ่ครับพ่อ
แมนครับ
อุ้ยลูกคือ
ลูกกับแม่ทอกัน
คือส่งลูกดีแท้น่ะ
โอ้ของแท้เลยนะ
ปฏิโทปฏิโท
ครับครับนิสัยดีพร้อมครับแม่ก็ท้องแล้วครับ
ลูกปุ๋ยเนาะครับ
ครับผม
สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อครับเด้อเบิ่งเอาเด้อผมก็สิถ่ายอ้อมๆเบิ่งครับ อ่ะ สวยๆครับ
ชัดเจนนะครับนิสัยดีทุกตัวครับพ่อผม
แม่เพิ่นก็สิเป็นไทย
นิสัยดีบ่
กลางนี่แหละครับ
บ่ดูไล่บ่ให้บ่ส้นบ่เตะบ่ถีบครับ
อ่ะข้างในอีกพ่อ
ตัวนี้แม่นางนี่ครับจะได้ผมเปิดไว้สี่สิบเก้าครับ
นางนี่สี่สิบเก้านะครับ
ครับชัดเจนเลยท่านนั่ง ว่าท่านมีผู้ใดดูดนุ่มมาก่อนครับ หาเลี้ยง
<laughs> ยังสดยังสาวยังซิ่งกันบ่ครับยังบ่ได้ถือกผู้ใดมาเสียบบ่
ครับครับ
<laughs> ครับครับเบิ่งเครื่องนะครับนะเครื่อง สวยครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับพี่น้อง
อันนี้ว่าสีทองนี่ตัวนี้สามสิบห้าครับ เอาไปหน้าตัวนี้สีทองครับ
อ้าว
หลายดิ ตัวนี้ว่าท่านนี่ตัวนี้สีแนะนำให้ราคาแบบ
อันนี้ว่าเอาพันธุ์ใดนี่ครับบ่เนี่ยอธิบาย
อันนี้เขา เอิ้น เล่ครับ
เล่
เล่ออกออกมาเล่
อ๋อครับ
เป็นวัวสีทองครับ
ว่าเล่สีทองนะครับพ่อว่าเขาได้พ่อตัวนี้พ่อ
จะได้สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้า
แม่นเอาหน้ามาพี่บ้านนี่มาเด่นของไงเฮา
อ่ะอีก
อันนี้ของหน้าร้านครับ
ของนาลานเนาะ
อันนี้จะได้หาหมื่นครับนะ ขายตามความงามครับไม่ได้ขายตามความใหญ่
แม่นอยู่ดอก
ครับ
ลุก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 โอ้ยพุ่นน่ะบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าประตูมาสูงเดี๋ยวพ่อสูงอะไรครับ
มันบ่ร้อยเจ็ดอยู่บ่
ประตูพี่น้องจะได้ถอยออกมาเต็มจอบุกลูกครับ
ไง
<laughs>
ตัวนี้ ตัวนี้ท้องว่างครับ
ห้องว่าง
ครับผมซื้อมาแม่ลูกแต่ว่าลูกผมผมขายไปแปดหมื่นครับ
โอ้พ่อพ่อแยกลูกเป็นบ่ครับแยกลูกไปแล้วอ๋ออ๋ออ๋อครับท้องว่างดิ
แยกลูกมาแล้วครับแยกวันหันครับ ตัวนี้แสนสามห้าพันครับ
ตัวนี้แสนสามห้าพันโอ้โหดูพี่น้องบักใหญ่เด้อครับ
ครับ
ลูกผู้บ่ครับพ่อ
โอ้ยปูปูก็บ่ดมกาวหรอกนะ
<laughs>
<laughs> ขออย่างเดียวว่าจะหมัน นี่ครับ
เท่าไหร่ก่อนดีพ่อ
หักบ่ เปิดไปแสนสามห้าพันครับ
แสนสามห้าพันนะครับพี่น้องนะมันจะย่างอ้อมไปเบิ่งครับ
ลูกเขา ต้องประกวดงานคน
สวยๆครับ
ไม่เอาไปประกวดว่ามัน คนว่ามันมันเขาเรียนคนครับ
สวยสวยสวยครับพี่น้องคู่นี้ครับ
ครับแสนสามห้าพันครับสูงร้อย
แสนสามห้าพันครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ข้อเจ็ดบ่
โอ้ยพ่อเหรอพ่อว่าสูงคือพ่อต่ำมุ่นี่ <laughs> เออ
สูงร้อย ผมว่า เนาะ ผมก็เป็นผู้น้อยเลยวันนี้แหม่ <laughs> ผมเป็นผู้น้อยลงกระหม่อม
ท้องเป้าท้อง
มันยังบ่ทันขึ้นไหมน่ะ
โน้ท่านได้ขึ้นมาครับก็ดีจังน้อยก็ดีพ่อผสมนี่น้อยนี่พ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
ตั้งนี้เด้อครับอีกสองสองตัวนี้แม่นอยู่บ่ครับ
เปิดไปแสนสาม อันนี้แปดสิบเจ็ดครับ
โคมนี่แปดสิบเจ็ดบ่ครับ
แม่นครับพร้อมลูกครับ
โอ้ยความดู
ซื้อสองได้สามครับ
ซื้อสองได้สามแล้วพ่อ
แม่นครับ
ท้องก็พ่อพันธุ์ผสมเองบ่ครับ
ครับเขาเจ้ามาถามแยกตัวลูกคนนั้นผมมาให้ครับสามสิบสาม
แต่ลูกนี่บ่สามสิบสาม
ครับ บ่ขายครับเขาให้แล้ว
ปฏิโต
ก็สิบ่ขายบ่มันยังยันเขาว่าอันคันถ้าเที่ยขายลูกออกไปเขาว่าแม่แม่หมันดิ
อ๋อแม่นแม่นครับคือวันคือส่วนแท้แม่แม่
<laughs> เออคันบ่เห็นลูก
ว่าจะเป็นมันบ่ที่ว่าเบนบ่ครับ
แม่นเขาวางซั่น ผมเลยว่าขายไปนำกันเลย
เท่าใดก็ครับผม
โฟมนี่เปิดไว้แปดสิบเจ็ดครับ
แปดสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะฝาก
คันตาแม่มันนั่นผมสิเอา ห้าหมื่นห้าพัน ครับ
แต่แม่นี่เอาหามันหาแยกได้บ่พ่อ
แยกได้ครับ
อ่าครับครับ
คันพี่น้องมาทางผู้ใดสนใจนะครับ
ทั้งเบิดมานี่ถ้าพี่น้องอยากได้ขอฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้าครับ
แปดสองเจ็ดห้าครับ
ครับบ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานนะครับเด้อ
บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานนะครับพี่น้อง
ครับครับ
ชื่อว่าฟาร์มพ่อฟาร์มหยังก็
เจริญทรัพย์ฟาร์มครับ
เจริญทรัพย์ฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องสนใจก็คือจังเบอร์พี่พ่อเขาบอกมานั่นแหละครับ
ครับ
มักตัวใดครับมักตัวใด
อยู่ทุกมือครับ วัวหลายครับ
มักตัวใดก็โทรมาถามครับ
ครับวัวหลายวัว
ต่อรองเพิ่นเด้อครับเด้อโทรมาต่อรองครับ
ครับพี่น้องว่าไม่ห้องก็ไปเลยครับเพราะว่าผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
พี่น้องเพิ่น ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เขาจะเยี่ยมฟาร์มมาครับเห็นได้อครับ
<laughs> ครับ ครับกินต้มไก่สักกันจังว่าบ้านก็ได้
เอาเอาเอาผ่ารถกันหน่อยให้พี่ให้น้องเพิ่นเห็นหน้าตาได้อพ่อ
ครับครับ
อ่านนี่เด้อนี่เด้อครับเด้อ
อ่า เนี่ยครับครับสวัสดีครับ
อ่ะ ขอบคุณครับมันๆพ่อครับครับ
ครับผมครับผม
อ่าพี่น้องผมก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำไปเด้อครับเด้อถ้าคลิปเป็นมีถึกใจครับขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นครับพี่น้อง อ่า เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ